กราบสวัสดีครับทุกคนนะครับผม สำหรับผู้ติดตามนะครับ แล้วก็ผู้ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม วันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันที่ 7 นะครับ มกรา 2568 นะครับผม เช้าๆ ตอนนี้ก็อยู่ 6 โมงนิดๆ เกือบ 7 โมงนะ พอดีผมผ่านเส้นนี้ ถนนเส้นนี้ทุกวัน เลยเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งตอนเช้าๆ แบบในเมืองอ่ะบ่ค่อยมีแบบนี้ดอกให้เห็น คือเป็นทุ่งนา ทุ่งนา เขาเรียกว่านาปัง นาปังคือเป็นนา ไม่ใช่นาปีนะครับผม โอ้โห บรรยากาศตอนเช้าๆ นะ พระอาทิตย์นี่กำลังขึ้นเลย มีหมอกนะ ในกล้องอาจจะจับบ่ค่อยได้ แต่ว่าหมอกเต็มเลยนะครับผม โอ้ย ตอนเช้าๆ นะ ใครได้สูดบรรยากาศแบบนี้นะ โอ้ย โคตรสุดยอดเลยนะครับผม เนี่ย อยู่บ้านนอกก็มีข้อดีแบบนี้แหละครับ นะครับ คนก็ไปนานะ ผู้คนก็ไปนา ไปหาปูหาปลานะครับผม แต่ว่าข้อเสียคืออย่างเดียว ถนนนี่แหละ จักปานใดสิซ่อม มันก็ขี้ฝุ่นมุ่นกบเลย <laughs> แบบบ่อยากพากย์เลย แต่ว่าทางข้างหน้าเนี่ยเขามาเฮ็ดให้แล้ว เฮ็ดแค่ประมาณ 100 กว่าเมตรนี่แหละ แต่ว่าถนนเส้นนี้อะที่เป็นทางแดงประมาณจัก 5 กิโล บ่รู้ว่ายามใดจะมีงบประมาณลงมาเฮ็ดให้ นี่แหละครับผม เอาบรรยากาศสวยๆ มาให้เบิ่งนะครับ นะ โอ้โห บรรยากาศดีนะ ตอนเช้าๆ ได้ยินเสียงนก เสียงนกฮ้อง แล้วก็สูดบรรยากาศที่มันสดชื่นนะจักหน่อยนะครับผม ไปแล้วครับผม ก็ไปทำงานแล้วครับ